เปิดจอทีวี ภาพที่ฉายมันดูสวยงาม มีแต่ความหวังที่ถูกยัดใส่ในทุกค่ำคืนและทุกยาม แต่เบื้องหลังของฉาก คือความมืดที่ถูกเก็บนำ เรื่องจริงมันไม่ได้ขายดี เท่ากับเรื่องที่ถูกปรุงแต่งทำ พวกเขาใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือควบคุม ให้เรามองแค่จุดเดียวและไม่ต้องไปดูรั้วที่คอยคุกคาม เราติดอยู่ในวังวนของการบริโภคข้อมูล ถูกป้อนมาเป็นชุดจนลืมตั้งคำถาม ลืมใช้สมอง ใครที่พูดต่างถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด ถูกสังคมขับไล่ เหมือนความจริงมันเป็นของผิดกฎหมาย ถ้าคุณยังอยู่แค่ในกรอบที่เขาสร้างมา คุณจะเห็นแค่เหรียญด้านเดียวตลอดเวลา แล้วคิดว่าโลกนี้มันง่ายสวยงามและลงตัว แต่ความลำบากของใครอีกคนก็ถูกซ่อนไว้ข้างรั้ว เหรียญมันมีสองด้าน อย่ามองแค่ด้านเดียว แสงสว่างที่เห็นมันบังเงาที่ถูกเกี่ยว โลกนี้ไม่ใช่สีขาว มันผสมด้วยสีเทา ก่อนจะตัดสินใครต้องถามก่อนว่าใครเป็นคนเล่า เหรียญ2ด้านมันคือความจริงที่เธอต้องรู้ สิ่งที่เห็นบนข่าวอาจไม่ใช่สิ่งที่เขายอมให้ดู ลองหยุดคิดสักนาทีว่าความเชื่อที่เรามีมันถูกสร้างมาเพื่อใคร ใครคือผู้ที่ได้ประโยชน์จากความไม่รู้ และใครคือผู้ที่เสียไปเพราะเรามองข้ามมัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของชนชั้น มันคือเรื่องของจิตสำนึก ถ้าเรายังคงมองเหรียญแค่ด้านเดียว วันพรุ่งนี้มันก็จะซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอยเดิม ซ้ำรอย ซ้ำรอย ลุกขึ้นมาถามสิ อย่าพยักหน้าตามคำสั่ง ดวงตาที่เปิดกว้างคืออาวุธที่ทรงพลัง อย่าให้ใครมาตีกรอบความคิดของคนรุ่นใหม่ อนาคตเราต้องสร้างเว้ย ไม่ใช่รอใครมากำหนดให้ สุดท้ายนี้ฉันไม่ได้มาสอนหรือมาชี้นำ แค่เปิดมุมมองที่ถูกซ่อนให้เธอได้สัมผัส จำแจมจริงมันเจ็บปวด แต่ความไม่รู้มันทำลาย เราต้องกล้าที่จะมองด้านที่มืดมัวและกล้าที่จะสู้ไป ชีวิตไม่ใช่เกมที่มีแค่ผู้ชนะและผู้แพ้ มันคือการเดินทางที่ต้องเจอทั้งฝุ่นและแดด จำไว้ว่าในมือคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณคือคนเดียว ที่จะเลือกว่าจะอยู่กับด้านไหนของเหรียญ เลือกว่าจะอยู่กับด้านไหนของเหรียญ ด้านไหนของเหรียญ ด้านไหนของเหรียญ มองให้ลึก มองให้ลึก ลึก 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 มองให้ลึก มองให้ลึก เหรียญ2ด้าน ด้าน ด้าน ด้าน